เครื่องเกม PlayStation 4 หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าเครื่อง PS4 วางจำหน่ายครั้งแรกในเดือนพฤศจิกาปี 2013 ถือเป็นอีกหนึ่งเครื่องเกมที่ประสบความสำเร็จมากเลยครับ จนมาถึงตอนนี้เนี่ยก็มีเกมสนุกๆออกมาให้เล่นกันเยอะมากเลยนะ คลิปนี้ MetalBridges ขอนำเสนอ 20 สุดยอดเกมบนเครื่อง PlayStation 4 มาดูกันครับว่าเพื่อนๆเล่นครบทั้ง 20 เกมนี้แล้วหรือยัง เกมแรก Horizon Zero Dawn จะว่าเป็นสุดยอดเกมที่ทำมาให้เล่นบนเครื่อง PS4 ก็ว่าได้นะครับ การผจญภัยบนโลกแห่งจินตนาการที่ผสมผสานระหว่างธรรมชาติและสัตว์จักรกลมากมายหลายชนิด ดินแดนที่กว้างใหญ่แห่งนี้ก็มีความสนุกมากมายรออยู่นะครับ เกมที่ 2 The Last of Us Part 2 ภาคแรกของเกมนี้เนี่ยจัดเป็นสุดยอดเกมของเครื่อง PS3 เลยนะครับ แล้วก็ถูก remaster ให้เล่นบน Play 4 ได้ด้วย ตัวเกมจะให้คุณเอาชีวิตรอดในยุคที่โลกล่มสลาย ที่มีทั้งคนเถื่อนและสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ แนะนำว่าเล่นภาคแรกฉบับ remaster ก่อน แล้วไปต่อที่ Part 2 การันตีความสุดยอดด้วยรางวัล Game of the Year เลยนะครับ มาต่อที่เกมที่ 3 God of War หลายๆ คนซื้อ PlayStation มาก็เพื่อจะเล่นเกมนี้นี่แหละ นี่คือเกมดังสมัยยุค Play 2 นะครับ หลังจากไล่ฆ่าเทพกรีกแล้วมาบน Play 4 ก็ไล่ฆ่าเทพนอสต่อเลย ถึงจะเปลี่ยนมุมกล้องเป็นมุมมองผ่านหัวไหล่ แต่ความมันก็ไม่ได้น้อยไปกว่าเดิมเลยนะครับ เกมที่ 4 Uncharted 4 อีกหนึ่งตำนานเกมที่เริ่มต้นในยุค Play 3 และมาปิดจบในยุค Play 4 การผจญภัยตามล่าหาสมบัติสุดขอบโลก กระโดดปีนป่ายบุกทะลวงไปข้างหน้าปะทะกับเหล่าศัตรู รัวปืนสนั่นจอโคตรมัน ทั้งเนื้อเรื่องและงานภาพเนี่ยก็ทำออกมาดีจริงๆเลยนะ และในยุคของเครื่อง Play 4 เนี่ย เราก็ต้องเล่น GTA 5 จัดเป็นเกมที่ครบเครื่องที่สุดแล้วครับ สามารถขับรถซิ่งได้ อยากจะเล่นกีฬาก็มีให้เล่นหลายเกม เราสามารถเลือกเล่นเป็น 3 ตัวละคร และหาอะไรสนุกทำในเมืองใหญ่แห่งนี้ พอหลุดเข้าไปในเกมเนี่ยก็เหมือนได้ใช้ชีวิตตามที่เราต้องการเลยนะ เป็นคนมีกระตังจะทำอะไรก็ได้ อัดแม่ง เกมที่ 6 Marvel Spider-Man ออกผจญภัยในเมืองใหญ่โดยรับบทเป็น Spider-Man ปราบเหล่าร้าย ด้วยขุมพลังของเครื่อง PS4 เนี่ยก็สามารถเนรมิตเมืองขนาดใหญ่ออกมาได้สวยสดงดงามมากเลยนะครับ และจุดเด่นของ Spider-Man ก็คือการยิงใยห้อยโหนไปตามตึกต่างๆ แค่นี้มันก็สนุกมากแล้วนะครับ แล้วก็จะมีอะไรสนุกให้ทำอีกเยอะมากนะครับในฐานะ Spider-Man เกมที่ 7 Resident Evil ภาคที่ 7 ตำนานผีชีวะที่ครั้งนี้กลับมาในมุมมองบุคคลที่ 1ทำให้สามารถสัมผัสกับความสยองของอสุรกายเหมือนกับมันอยู่ข้างหน้าเราเลยครับแต่อย่าไปกลัวดิเพราะเรามาเพื่อจะล้างบางพวกมันบุกเข้าไปด้วยทุกอย่างที่เรามีทะลวงมันให้ทะลุอย่างไม่หยุดยั้ง พร้อมจะลุยกันมานานแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่า เกมที่ 8 Metal Gear Solid 5 เกมแนวลอบเร้นที่จะให้รับบทเป็นสายลับบุกเข้าไปในฐานทัพศัตรูคนเดียวทำลายมันให้ย่อยยับโดยที่ศัตรูไม่ทันรู้ตัว แต่ในภาคนี้เนี่ยพระเอกของเรามีของเล่นให้เลือกใช้เยอะมากนะครับถ้าของพร้อมเนี่ยจะเดินตรงเข้าไปบุกถล่มฐานศัตรูเลยก็ยังได้นะถ้าคุณเคยสนุกกับ Metal Gear ไม่ว่าภาคไหนก็ตามภาค 5 บนเครื่อง PS4 เนี่ยคือภาคที่ดีที่สุดแล้วครับ เกมที่ 9 Assassin's Creed Odyssey จัดเป็นสุดยอดเกมบนเครื่อง PS4 ที่มีสเกลใหญ่มากเลยนะครับและถือว่าเป็น Assassin's Creed ภาคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วนะการต่อสู้ที่เกินมือลอบสังหารไปแล้วกลายเป็นนักรบสปาร์ตันที่แข็งแกร่งภาคนี้ต่อสู้มันมากครับการต่อสู้กับบอสระดับตำนานที่เหนือกว่ามนุษย์ทั่วๆไปถ้าอยากจะหาเกมอะไรที่มีคอนเทนต์อัดแน่นเยอะๆ Assassin's Creed ภาคนี้ตอบโจทย์มากเลยครับ เกมที่ 10 Ghost of Tsushima เกมที่มาสานฝันของคนที่อยากสัมผัสชีวิตแบบซามูไรออกผจญภัยบนเกาะซูชิมะที่กว้างใหญ่ต่อสู้เพื่อทวงคืนความยุติธรรมระบบการต่อสู้ก็น่าสนใจครับสามารถเปลี่ยนสไตล์ดาบได้หลายแบบให้ความรู้สึกเหมือนได้เป็นซามูไรจริงๆเลยนะเกมบนเครื่อง PS4 เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกมที่เล่นคนเดียวครับเน้นเนื้อเรื่องที่เข้มข้นกับภาพที่สวยงามแล้วเกมที่เล่นได้2คนล่ะมีไหมแน่นอนก็ต้องมีเกมนี้ครับเกมที่ 11 FIFA ถือว่าเป็นเกมฟุตบอลประจำเครื่อง Play 4 เลยนะครับวางจำหน่ายภาคใหม่ทุกปีเพิ่มระบบเข้าไปนิดๆหน่อยๆแต่ถ้าเป็นฟีฟ่าที่ดีที่สุดก็คงต้องเป็นภาคสุดท้ายครับ
Underway here at Anfield.
ฟีฟ่า 23 เพราะภาคต่อไปเขาจะเปลี่ยนชื่อเกมเป็น FC 24 แล้วนะนี่คือเกมที่สามารถต่อจอยเล่นพร้อมกัน2คน
Thiago.
ได้
And Diaz has it.
แต่หลายๆคนก็เลือกเล่นออนไลน์เอาครับแข่งกับเพื่อนโดยที่นั่งเล่นอยู่บ้านใครบ้านมันต่อไมค์พูดคุย
Fabinho.
กันได้แบบ
Well, if you're going to challenge like that, it has to be spot on.
เรียลไท ม์สมัยนี้เขา เล่นเกมกันแบบนี้แล้ว นะ
What does the referee think of it?
แต่ถ้าอยากจะหาเกมที่เล่นได้2จอยเล่นกับเพื่อนที่นั่งอยู่ข้างๆ
Well, hardly the polish removed from his...
ขอแนะนำเกม ที่ 12 It Takes Two นี่คือเกมที่สร้างมาเพื่อให้เล่นพร้อมกัน2คนเลยครับ คนหนึ่งเล่นเป็นผู้ชาย คนหนึ่งเล่นเป็นผู้หญิง ออกผจญภัยไปด้วยกัน และต้องร่วมมือกันช่วยกันผ่านอุปสรรคที่ขวางทางข้างหน้า ความสามัคคีต้องมีครับ บางทีก็ชวนหัวร้อน แต่ถ้าสามารถจบเกมนี้ได้เนี่ย คุณก็จะได้เพื่อนที่รู้ใจเพิ่มมาอีกหนึ่งคนอย่างแน่นอน นี่คือสุดยอดเกมเล่น 2 คนที่การันตีรางวัล Game of the Year เลยนะครับ เกมที่ 13 Monster Hunter World จัดว่าเป็นเกมที่สามารถดึงประสิทธิภาพของการเล่นออนไลน์ของเครื่อง PS4 ออกมาได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ การปราบมอนสเตอร์ตัวใหญ่คนเดียวเนี่ย ถ้ามีความพยายามมันก็เป็นไปได้ครับ แต่ออกล่าพร้อมกับเพื่อนหลายๆคนมันสนุกกว่ากันเยอะเลย เราสามารถที่จะชวนเพื่อน 4 คนมาเล่นพร้อมกัน นั่งหน้าจอบ้านใครบ้านมัน ต่อไมค์พูดคุยกันแบบสดๆ ทำงานเป็นทีมเพื่อปราบมอนสเตอร์ยักษ์สุดแกร่ง ถือเป็นอีกหนึ่งความสนุกสุดยอดที่สามารถสัมผัสได้บนเครื่อง PS4 นะครับ เกมที่ 14 The Witcher 3 ที่สุดของเกม RPG ฝั่งตะวันตกแห่งยุคนี้เลยก็ว่าได้ครับ เราจะได้รับบทเป็นนักล่าปีศาจออกผจญภัยในโลกกว้าง นอกจากปราบปีศาจแล้วก็ยังมีอะไรสนุกๆให้ทำอีกเยอะมากครับ ไม่เว้นแม้แต่เรื่องอย่างว่า การันตีความมันด้วยรางวัล Game of the Year แต่อาจจะไม่เหมาะกับคุณหนูๆนะครับ เพราะเกมนี้ได้เรท 18 บวกเลย เกมที่ 15 Final Fantasy ภาคที่ 15 ถ้าพูดถึง Final Fantasy บนเครื่อง PS4 เนี่ย ก็ยังมีภาค 7 Remake อีกนะครับ ก็ถือว่าเป็นสุดยอดเกมอยู่ครับ แต่ก็เป็นเกมรีเมคนะ ผมเลยอยากแนะนำภาค 15 มากกว่า ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของซีรีส์ Final Fantasy เลยก็ว่าได้ครับ นี่คือการผจญภัยของกลุ่มเด็กหนุ่มทั้ง 4 คน บนแผนที่ที่กว้างใหญ่สไตล์ Open World ถึงหลายๆคนจะบ่นว่าตัวเกมทำออกมาไม่สุดเนี่ย แต่ผมว่ามันก็สมกับชื่อ Final Fantasy แล้วนะครับ และใครที่คิดถึงเกมสไตล์ JRPG แท้ๆเนี่ย ขอแนะนำเกมที่ 16 Persona 5 เกมที่มีงานภาพสไตล์อนิเมะ เนื้อเรื่องก็มาแนวอนิเมะญี่ปุ่นชัดๆเลย เรื่องราวของเด็กหนุ่มม.ปลาย ที่กลายเป็นจอมโจรมายา เข้าไปต่อสู้กับความชั่วร้ายที่อยู่ในโลกคู่ขนาน ถ้าใครยังไม่เคยลองเนี่ยขอแนะนำเลยครับ แล้วจะได้รู้เลยว่าเกมภาษาจากฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยเข้าไปไกลมากเลยนะการดีไซน์การออกคำสั่งต่างๆเนี่ยทำออกมาได้น่าสนใจมาก ถ้าชอบเล่นเกมภาษาเนี่ยบอกเลยว่าไม่ควรพลาดครับ ไหนๆแล้วขอแนะนำเกมแนว JRPG อีกสักเกมแล้วกันนะครับ เป็นแนวที่ผมชอบนะ เกมที่
Ago, my people were once known as mages.
17 Tales of Arise ภาคหลักลำดับที่ 17 ของซีรีส์ Tales จุดเด่นเลยคืองานภาพสไตล์อนิเมะ ภาพสวยๆแบบนี้เนี่ยเจริญหูเจริญตาจริงๆเลยนะ และระบบการต่อสู้ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Tales ที่จะผสมผสานความเป็นแอคชั่นเข้าไป ภาคนี้ก็ยิ่งแอคชั่นมันกว่าเดิมอีกครับ รัวปุ่มโจมตีออก combo โคตรมัน
What amazes me
และเพื่อนๆใน ทีมก็ยังมีลูก
is how anyone could have that kind of power and yet keep it hidden all this time.
เล่นที่ช่วยให้ combo โหดขึ้นไปอีก ขั้นด้วย นะ เกมโคตรดีบอกเลยว่าไม่ควรพลาดครับ สุดท้ายขอแนะนำแนวเกมที่ผมชอบมากที่สุดครับ เกมที่ 18 Dark Souls 3 เกมสไตล์ Souls หรือเกมสไตล์ Souls-like ที่หลายๆคนชอบเล่น และก็อีกหลายๆคนที่เกลียดมาก ต้นแบบมันก็มาจากเกม Dark Souls นี่แหละครับ มันคือเกมที่ชวนหัวร้อนที่สุดแล้วครับ โดนศัตรูโจมตีทีเดียวก็อาจจะตายได้เลยเนี่ยและเวลาเจอกับบอสเนี่ยต้องตีมันตั้งหลายทีกว่าบอสจะตาย แต่ถ้าเราโดนบอสโจมตีเนี่ยเผลอๆอาจจะทีเดียวตาย เฮ้ย แบบนี้มันจะสนุกตรงไหน งั้นขอแนะนำว่าความสนุกของมันเนี่ยคือการจดจำรูปแบบการโจมตีของศัตรูให้ได้ครับ เอาจริงๆมันก็มีไม่กี่ท่าหรอก ถ้าเราจำได้แล้วก็หลบได้ นั่นแหละคือความสนุกที่แท้จริงครับ เกมเมอร์คนไหนที่สามารถเล่น Dark Souls จบได้เนี่ย ทีมงาน MetalBridges ขอทำการคารวะเลยครับ ว่าคุณคือสุดยอดฝีมือตัวจริง เราคือพวกเดียวกัน <laughs> แต่ถ้า Dark Souls 3 ยังยากเกินไปสำหรับคุณเนี่ย ขอแนะนำเกมที่ 19 Bloodborne ในความเห็นส่วนตัวแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่า Bloodborne เล่นง่ายกว่า Dark Souls นะครับ มันมีท่ากระซวกไส้ที่สามารถสร้าง damage รุนแรงได้ แต่ความสนุกเนี่ยก็ถือว่าเท่าๆกันเลยนะ บอสทุกตัวมีเสน่ห์มาก ผมจดจำบอสทุกตัวได้เป็นอย่างดีเลยครับ ไม่ใช่อะไร ตายกับมันบ่อยมาก จนจำมันได้แม่นเลยละ และเกมสุดท้ายถ้าเป็น Play 4สำหรับผมต้องเกมนี้เลย เกมที่ 20 Sekiro มันก็คือเกมแนว Dark Souls อีกแล้วครับ แต่จะเพิ่มเทคนิคสไตล์นินจาเข้าไปทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องแคล่ว และงานภาพก็จะมาในสไตล์ญี่ปุ่น ซึ่งบอสแต่ละตัวเนี่ย ดีไซน์ก็อาจจะดูคล้ายมนุษย์นะ แต่ไอ้พวกนี้ปีศาจทั้งนั้น ซึ่งระดับความยากของ Sekiro เนี่ย ผมว่ามันง่ายกว่า Bloodborne และก็ Dark Souls นะครับ ถ้าบวกกับบอสตรงๆเนี่ย ความยากอาจจะพอๆกัน แต่ Sekiro มีของเล่นให้เลือกใช้มากกว่าครับ แถมยังมีกระบวนท่าให้ฝึกฝนด้วยครับ ถ้าเลือกใช้ให้เหมาะเนี่ย ก็สามารถปราบบอสสุดโหดได้อย่างง่ายดายเลยนะ วิธีปราบบอสทุกตัวแบบง่ายเนี่ย มีให้ดูใน YouTube เยอะแยะเลยครับ ความยากที่ลดลงของ Sekiro เนี่ยทำให้เกมเข้าถึงได้ง่ายขึ้นทำให้ได้รับรางวัล Game of the Year เลยนะครับ ซึ่งความสุดยอดของเกมสไตล์ Dark Souls เนี่ย ถ้าคุณสามารถเล่นเกมแนวนี้จบได้สักเกมหนึ่ง ความรู้สึกสุดยอดมันจะเกิดขึ้น แบบที่เกมไหนๆก็ไม่สามารถทำได้เลยนะ และสุดท้ายก็ทำให้เกิด Game of the Year ขึ้นอีกหนึ่งเกม นั่นก็คือ Elden Ring จริงๆเกมนี้ก็สามารถเล่นบน Play 4 ได้นะครับ แต่ผมแนะนำให้เล่นบน Play 5 ดีกว่านะ เพราะรู้สึกเลยว่ามันไหลลื่นกว่าบน Play 4 เยอะนะ เอาละครับ สุดท้ายมาพูดคุยกันหน่อยดีกว่า พูดถึงเกมบนเครื่อง Play 4 เนี่ย ก็จะมีอีกหลายเกมที่สนุกนะครับ นอกเหนือจาก 20 เกมที่ว่ามา เพื่อนๆก็สามารถแนะนำเพิ่มเติมได้นะครับ